มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้ช่วงสายแซบนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
SMS ทั้งรายการเลยที่ส่งกันเข้ามา โอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะโก้ปากเกร็ดพรลบุรี
ใช่
มิวสักแก้วนะโอ๊คหนองจอกฟ้าบ้านหมี่นะ ลูกกอล์ฟเด็กอีสานเด็กหนองคาย อึ้งกทมเนยกระบี่ข้าวฟ่างบางนา พี่ฝนชลบุรีฝ้ายหลักสีนะโป้งหนองเสือแมวบางใหญ่ กุ้งปากน้ำออมอ้อมน้อยนะระขอนแก่นยาหลักสีและแจงวัดยางค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนเป็นหวัดกันเยอะเลยดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ หนูอยากโดนอุ้มนะ
แตงโมราดรีหนูอยากโดนอุ้ม เมื่อกี้มีใครนะบ่นมาบอกว่าอะไรนะ คนไม่ใช่อ่ะ ให้ทำยังไงมันก็ไม่ใช่นะพี่เนาะอย่างเงี้ย
ถูก อันนี้ตอบให้เลย
<laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ก็อย่าไปฝืน
คือจะแบบ ไม่ใช่มันก็ฝืน มันก็
มันไม่ใช่อ่ะ
มันยึกมันปิ
<laughs> ก็มันไม่ใช่อ่ะค่ะ ทำยังไงก็ไม่ถูก
ถ้าคนมันใช่ แล้ววันนี้มันไม่ใช่วันหน้าก็ใช่
<laughs> อีกทีดิ
งงไหม
<laughs> ยังไงนะระหว่างผู้ชายขับบิ๊กไบค์กับรถยนต์
ผู้ชาย
พี่เก๋พี่เครชอบหนุ่มๆแบบไหนครับก้อง
ชอบไหนคะ
อุ้ยรถยนต์สิคะบิ๊กไบค์ร้อนน่ะ
รถดิ ใครไปซ้อนมอไซค์ล่ะ ร้อนตายฝนตกเปียกหมดแมน
นี่แล้วเคยแล้วเห็นเท่อยากจะซ้อนบ้างลงจากมอเตอร์ไซค์ขากลางอย่างเงี้ย
นี่ลองก่อน ไปลองซ้อนวินก่อน
<laughs> วิแต่ระยะของวินมอเตอร์ไซค์กับอีบิ๊กไบค์มันไม่เหมือนกันนะเธอ
เหรอ
มันเมื่อยกว่ากันเยอะเลยเธอ
เหรอ ทำไมผู้ชายชอบขี่บิ๊กไบค์อะ
ปวดเอวไป
ตายนี่เท่ไหมชนต้นไม้ผ่ากลางขาหักสี่ท่อนเท่ไหมยังเท่อยู่ใช่ไหม ผู้ชายกำนะกำของผู้ชาย
วันนี้ <laughs> เวลาน้อยนะ
เอา
ใครที่ส่ง SMS มาแล้วเราไม่ได้ทักทายขออภัยด้วยนะ
พรุ่งนี้มาทักทายกันใหม่นะจ๊ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะกับสดสอดแซ่บนะคะ
ค่ะ
ส่งเพลงนี้ตบท้ายรายการเลยนะปะปะยาตุกตุก
จ่อยรวมมิตรนั่นเองนะคะ
นะ
เราสองคนลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ